เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
พวกเรา NMAX Max เอาเรื่อง ต่างคนต่างคูล ต่างที่ต่างเท่ NMAX เลยเด้ มาเท่ด้วยกัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับพี่เจี๊ยบนะคะ กับบริษัทเกินร้อย
ครับ
อยู่ที่ไหนบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็สาขา2นะครับตอนนี้ K-Sport ได้ย้ายไปอยู่สาขา2ที่อยู่ที่สำนักงานเกินร้อยมอเตอร์นะครับที่โชคชัย4แยก13นะครับท่านใดสนใจหรือไม่มีปัญหาเรื่องรถจะไปปรึกษาเรื่องรถนะครับอยากปรับแต่งอยากจะ setting รถก็ไปได้นะครับที่ร้าน สาขาที่เกินร้อยมอเตอร์นะครับโชคชัย4แยก63ครับ
พูดง่ายๆว่าพี่เจี๊ยบเป็นที่ปรึกษาทางด้านการ modify ก็ได้ เรื่องของเครื่องยนต์ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ในกลุ่มของรถ Yamaha นะคะอ่ะเรามากันที่คลาสของ 155 cc ในการ modify สัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว พี่เจี๊ยบให้ความรู้ว่า Yamaha NMAX Connected นั้นมีข้อดีหลายเรื่อง
ครับ
อ่ะมีข้อดีเรื่องของน้ำมันเครื่องเมื่อพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ยังมีข้อดีเรื่องไหนคะพี่
จริงๆเจ้า NMAX เนี่ยผมบอกเลยนะครับ ข้อเสียมันน้อยมากนะครับ
จริงเหรอ
แทบไม่มีเลยที่ผมนั่นนะไอ้ที่มีปัญหาผมว่าคนไปทำให้มีปัญหามากกว่า
โอ
นะครับเพราะว่ารถคันนี้อันนี้เป็นรถที่ผมใช้เอง
้
นะครับ
ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่แล้วเป็นรถที่ลองของด้วย นะครับลองของคือรถเนี่ยเราทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นลูก70นะครับ ลูก70ลูก65ลูก63ลูก60พวกนี้ผมลองหมดแล้ว ลองจะรู้ว่าสมรรถนะของมันเนี่ยถ้าเป็นลูก70ผมแนะนำว่าไม่ควรเอาไปใช้งาน
อืม
มันเหมาะสำหรับเอาไปซิ่งเอาไปวิ่งในสนามอะไรต่างๆ
อืม
performance ดี
อืม
ความเร็ว170 180แล้วแต่ในเมืองนอกเองเนี่ยเขาไล่กันถึง220นะครับซึ่งมันทำได้อยู่แล้วด้วยพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกับ
มันไปได้
Aerox เนี่ยทำได้อยู่แล้ว ต่อมาก็คือเราก็เลยคิดว่า ลูกค้าอยากได้แบบพี่ ผมไม่มีงบขนาดนั้น
อืม
ผมอยากได้แบบเครื่องยนต์เดิมๆ แต่ให้มันวิ่งตอบสนองดีหน่อย
อืม
เราเองเราเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วผมเองชอบขับรถไปเที่ยวเวียดนามเที่ยวลาวเที่ยวมาเลเซียเนี่ยถามว่าในการไปของผมก็คือเป็นการทดสอบชิ้นส่วนนั่นแหละเพราะเราไม่ชอบให้ลูกค้าเป็นหนูลองยาเราลองซะเองพังก็พังที่เราลูกค้าที่เป็นลูกค้าผมรู้อยู่แล้วว่าผมรับประกัน
อืม
เพราะนั้นการที่เราจะรับประกันอะไรสักอย่างการที่เราจะขายสักอย่างเนี่ย เราต้อง test จนมั่นใจก่อนเพราะนั้นทุกท่านที่เป็นลูกค้าผมจะรู้ดีว่าซื้อของจากผมไปแล้วเนี่ยสบายใจได้นะครับอย่างวันนี้ลูกค้ามาจากหาดใหญ่
อืม อืม
ขับ Aerox มาจากหาดใหญ่เพื่อเอามาให้เรา modify แล้วก็ขับกลับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าผมมีเยอะมากมีลูกค้ามาเลเซียเนี่ย
อืม
ship รถจากมาเลเซียเนี่ย เพื่อมาให้เราทำ
อืม อืมอืม
นะครับ คือบอกเลยว่า เยอะมาก สินค้ามาเลเซีย มีหลากหลายแต่ส่วนใหญ่เป็นของจีนไงครับ พอเป็นของจีนปุ๊บถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันใช้ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น
อืม
แต่อย่างเราเนี่ยผมเองกับลูกค้าบางกลุ่มที่เขาแบบโอ้โหขับทีนึงเนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่นึกจะอยากไปภูเก็ตก็ขี่กันไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราไปเนี่ยเราต้องรู้ระยะทางที่เป็นไกลเราต้องการรถที่มีสมรรถนะที่สามารถพาเราไปได้
อืม
เพราะฉะนั้น NMAX มันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ไกลๆ
อืม
ค่าวางเท้าการขนของ
อืม
U-box ที่ใหญ่อะไรต่างๆมันก็ตอบโจทย์เราก็เลยเลือกรุ่นนี้มาทำเราทำมาหมดแล้วตั้งแต่70
อืม
65 63 62 64เราทำหมดแล้ว
อืม
มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับแต่ต้องบอกกันนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ย งบประมาณอาจจะสูงเพราะมันสูงตามคุณภาพราคา
อืม
เสื้อสูบลูกสูบเราใช้ฟอร์ด
อืม
เราลูกฟอร์ดมีราคาลูกตั้งแต่ 1,000 กว่า 2,000 กว่า 3,000 กว่า 4,000 กว่าขึ้นมาเฉพาะลูกนะครับยังไม่เกี่ยวกับเสื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณมันแต่มันก็ไปตอบโจทย์บางคนที่เขาคิดว่าเขาพร้อม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราเลยทำเป็นรถเดิม โดยที่แค่ว่าทุกอย่างเป็นเดิมหมดเครื่องยนต์เดิมลูกเดิมประกอบเป็นเดิมๆหมดแล้วเรามาไล่ข้าง
อืม
กล่อง ECU เดิม
อืม
ไม่มีการเปลี่ยนกล่องหัวฉีดเดิมลิ้นเดิมไม่มีการล้วงนะครับ
อืม อืม
แค่ไล่ข้าง ใส่เฟืองท้ายเฉพาะเข้าไป
อืม
นะครับแล้วก็ใส่ท่อไอเสียที่เราทำขึ้นมา ท่อไอเสียอันเนี้ย ปรับวาล์วได้ สามารถเรียกอัตราเร่งต้นกลางปลายได้เรียกได้ที่วาล์วท่อ
ก็พูดได้ง่ายว่าเดิมๆของเขานี่ก็จี๊ดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
มีความจี๊ดเป็นพื้นฐานอยู่แต่ถ้าต้องการจี๊ดมากกว่า
อ่า
เปลี่ยนตามที่พี่เจี๊ยบพูด
ใช่อันเนี้ยตอบโจทย์ลูกค้าค่อนข้างเยอะคือ ไล่ข้างอย่างเดียวอันเนี้ยงบ10,000 เดียว
10,000 เดียวจบ
ใช่จบจบแล้วที่สำคัญใช้งานได้เหมือนเดิมทนทานได้เหมือนเดิม
ล่อ
อาจจะมีส่วนต่างบางส่วนในเรื่องของสายพานชามบ้างอะไรบ้างแน่นอนล่ะ อะไรที่มี performance มากขึ้นมันพูดไปเต็มปากแล้วมันทนกว่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ที่แน่ๆมันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดไปที่ว่า3 วันดี4 วันเปลี่ยนอายุงานมันก็หลายเดือนอยู่
อืม อืม
จะอยู่นานหรือไม่อยู่นานขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าที่จะดูแล service ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เคยผ่าไม่เคยเปิดชุดข้าง service เลย คือถ้าไม่พังก็ไม่เปิดอะเอาง่ายๆ
อืมอืมอืม
ครับ น้ำมันเบรกผมแนะนำนะครับ10,000 โล 20,000 โลควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกสักทีหนึ่งเพราะน้ำมันเบรกมันก็คือเคมีอะ
อืม
มันมีวันเสื่อม
อืม
ขี่ๆไปเบรกจมมั่งเบรกตื้นบ้างเบรกลึกมั่งเป็นเพราะว่าน้ำมันเบรกในนี้นะครับมันจะมีเคมีอยู่
อืม
พอมันโดนความร้อนมากๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกเหมือนน้ำมันเครื่อง ทุกอย่างที่มันโดนความร้อนมากๆเคมีในนี้ที่มันใส่ไว้มันก็จะเริ่มสลายไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรา
มันมีระยะของมันอืม
มีระยะมันเพราะฉะนั้นในการทำรถ NMAX คันนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปอยู่ ตามงานต่างๆที่ผมไปออกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็คุยกันมา inbox กันมาแล้วอยากสอบพี่ผมอยากลองอะพี่ก่อนทำผมอยากลองที่ร้านเรานะครับใส่ไปแล้วนะครับแล้วบอกว่าโหพี่ใส่ของพี่ไปแล้วเนี่ยก็เหมือนคนอื่นนะพี่ไม่เห็นจะแรงขึ้นเลยอย่างเงี้ย ผมถอดออกทันทีไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว ที่ร้านเราขายความพอใจ ถ้าคุณใส่ไปแล้ว ผมไม่อยากให้ลูกค้าแบบ ใส่ไปแล้วเกรงใจพี่เจี๊ยบว่าไม่กล้าบอกของไม่ดีกูกลับไปบ้านแล้วไปนั่งเครียดที่บ้านโหกูไม่น่าไปเสียตังค์ตั้ง10,000เลย
อืมอืมอืม
แม่งเสียไปแล้วแม่งก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกแบบนี้เพราะนั้นทำรถที่ร้านผม
อืม
ถ้าไม่พอใจบอกเลยโหพี่ไม่ถูกใจเลยพี่พูดตรงๆผมเป็นคนที่รับได้
อืม
แต่บอกตรงตั้งแต่ทำมานี่เกือบ30 ปีผมยังไม่มีใครบอกคืนอ่ะ เพราะนั้นเราจึงมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำคือ เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อคุณลูกค้าของเราอยู่แล้ว
คือพูดง่ายๆว่าก่อนจะทำพี่เจี๊ยบก็ต้องนั่งคุยกันก่อน
นะ ครับ
ชำแหละกันก่อนว่าคุณต้องการอะไร
ใช่ ใช่ คุณเข้าไปดูใน Facebook ก่อนคุณเข้าไปดูใน
อืม อืม
YouTube ก่อนคุณเข้าไปดูใน Google Map ก่อนไอ้ดูGoogle ก่อนว่า พิมพ์ว่าเจี๊ยบ K-Sport อ่ะ
อืม
ผมทำอะไรบ้าง
อืม
พันธมิตรผมเป็นใครบ้าง ผมไปไต้หวันจริงไหม
อืม
ยังไม่อยาก
อุปกรณ์คัดเลือกกับมือและรู้จักกับผู้ผลิตของอุปกรณ์โดยตรงด้วยคนนี้
ใช่ แล้วสำนักแต่งผู้ผลิตในไต้หวันทุกเจ้า ส่วนใหญ่เราร่วมงานกันหมด
อืม
ที่นู่นเขาชอบคนที่พูดจาตรงๆ
อืมถูกต้อง
ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี
ติดต่องานกับต่างประเทศโดยส่วนใหญ่เป็นคนตรง
ดีก็บอกว่าดี ใช่ใช่ใช่ไม่ดีก็บอกเลยไม่ดี
ไม่อ้อมค้อมอะไร อืม
แล้วเราเป็นคนพัฒนาเองเพราะว่าของในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอิตาลีก็ตามเอามาใช้กับรถไทยผมบอกเลยใช้ไม่ได้
อืม
เพราะนัยยะในการขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับนิสัยของคนแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
อืม
วัยรุ่นแต่ละประเทศก็ใช้รถไม่เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยของไต้หวันเอามาใส่ไทยผมบอกเลยว่า
อืม
ใช้ไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเอาง่ายๆ ชุดชาม
อืม
คุณซื้อของไต้หวันแล้วมาใส่ไทยคุณมีแต่ลอกเปิดที่ไม่ต้องห่วงแป๊ะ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 เลย
อืม
รับประกันว่า ไม่ตรงตามใจคุณแน่นอนแต่เราเนี่ยเอาไปปรับ
อืม
แล้วเราคุยกับเขาแล้วเราลองระยะทาง ค่อนข้างที่จะประมาณ 300-400 โลเนี่ยเราลองจนกว่าเราจะพอใจ ทางโรงงานก็ค่อนข้างที่จะ ทำหลายรูปแบบให้เราลอง
อืม
พอเราลองเอ้ยเราโอเคแบบเนี้ยคุณทำให้เราแบบเนี้ยเอาง่ายๆ
อืม
เขาก็จะทำให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรหมดเลยสมมติบอกมันก็เลยตอบโจทย์ไปถึง
อืม
NMAX Aerox แล้วก็ Lexi
อืม อืม
ใช้ด้วยกันได้หมด
แล็กซี่ด้วยโอ
ใช่ Lexi ด้วยใช่ใช่ใช่
้
Lexi ไม่ต้องอะไรมาก 125 cc คุณซื้อเสื้อลูก Aerox ไปใส่ตุ่มจบเลยแรงแน่นอน แล้วที่เหลือก็มาใส่ชุดที่ผมว่าเนี่ย
อืมไล่ข้างไล่นู่นนี่
ใส่เสื้อใส่ลูกนะครับแล้วก็ใส่ชุดข้างเนี้ยผมบอกเลยใช้งบ10,000 กว่าบาท คุณก็วิ่งเหมือนพวกเนี้ย แถมดีไม่ดีจะวิ่งกว่าด้วยดีไม่ดีจะออกตัวแล้วเปลือง
ตอบโจทย์ได้เลย ใช้ได้ทั้งในเมืองใช้ได้ทั้งทัวริง
ใช่
ตามมือที่คุณบิดอ่ะ
ใช่
อืม
ดีไม่ดีต้นจะดีเพราะรถไอ้เล็กซี่มันเบากว่า
อืม
มันก็ไปได้ดีกว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะนั้น ง่ายๆเลยก็คือเจ้า NMAX เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่า ของแต่งเยอะมาก
อืมอืมอืม
เยอะมากแต่เพียงแต่ว่า คุณต้องเลือกนิดนึงว่าคุณจะเจออะไร
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ปรึกษาร้านที่คุณคิดว่าเขาไว้ใจได้
อืม
อีกหน่อยผมจะรวบรวมสำนักแต่งที่ไว้ใจได้เนี่ยเหมือนประมาณว่าช่วยคุณลูกค้าอีกทางหนึ่งบางคนบอกโอ้โหมันอยู่ไกลพี่ผมมาไม่ถึง
ขี่กันมาถึงหาดใหญ่ ก็มี
ก็มี
อะไรเงี้ย
อีกหน่อยเราจะมีพันธมิตรว่าเอ้ยเขาก็จะซื้อของเราไปใส่โดยช่างที่ชำนาญ
ขยายกันไป
อะไรอย่างเงี้ยนะในอนาคต
ให้ถึงมือของ คนที่หัวใจเดียวกัน
ใช่ใช่เพราะทุกวันนี้โซเชียลมันเยอะ
นะคะ
ต้องเข้าใจโดนหลอกเยอะเพราะนั้นสงสัยอะไรนะครับ อย่า inbox ถามนะครับโทรสอบถามได้ครับง่ายเพราะผมเองบางทีถ้านั่งแล้วไม่ได้ใส่แว่นนะผมอ่านไม่ออก
ขึ้นให้แล้ว ขึ้นให้ละ
แล้ว inbox สมัยนี้นะบางทีผมกดไม่เจอนะอีก3วันโดนลูกค้าด่าโอ้พี่เจี๊ยบไม่อ่านของผมเลยก็มันไม่ขึ้นไง
โทรเลย บางที อินเทอร์เน็ตมันช้าพี่
มันไม่ขึ้นผมก็
เครื่องหนูก็เป็นบางที inbox ช้า
ไม่ใช่ว่า บางคนเนี่ยพิมพ์มาเป็นเดือนเลยนะ คือถ้าผมไม่
ไม่เห็น
restart เครื่องมันไม่ขึ้น
ไม่เห็น
เพราะนั้นโทรเลยครับโทรสอบถามได้แต่ผมอยากให้โทรตอนกลางคืนนะครับกลางวันอาจจะติดต่อยากนิดนึงนะครับ
ตรงๆเลย เดี๋ยวประชุมบ้างเดี๋ยวติดงานมั่งเพราะว่าพี่เขารัดตัวเลย
แต่กลางคืนนะครับ ใช่ใช่ทดสอบรถด้วยอะไรด้วย เวลาทดสอบรถผมไม่รับโทรศัพท์แล้วผมโทรศัพท์โยนไม่ได้รถเลย
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเบอร์แปลกๆเนี่ยผมไม่ค่อยรับไงคือผมว่ากลางคืนเขาไม่มี call center โทรมาหรอก แต่ถ้ากลางวันเนี่ยผมเบื่อมากแล้วมันทำให้เราหลอนไงพี่ลินคือ
<laughs> อย่าไปเผลอกดนะ
ของคุณตอนนี้ติดอยู่ที่ศุลกากรแล้วจังหวะเราก็รอของศุลกากรพอดีด้วยนะ
เรื่องเดียวกันด้วย
ตกลงมันเรื่องเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้น
ตกลงมันจริงไม่จริงวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ากลางคืนผมว่า call center เขาไม่มาหรอก แต่ถ้ามาก็โอเคนะเดี๋ยวคุยด้วย
<laughs> เอาว่ากันไปสัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวดีๆนะคะมานำเสนอกับคุณผู้ชมในรถรุ่นนี้นะคะพี่เจี๊ยบมีอะไรดีๆมาแนะนำกับคุณผู้ชมในเรื่องของการแต่งรถนะคะสัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาที่เราหัวใจเดียวกัน